เฮ้ยมึงด่าอย่างเดียวเลยเฮียมึงออกเงินให้เขาเก็บตัวดิไอ้สัตว์ไอ้เฮียกูไม่ใช่สมาคมฟุตบอลนะกูออกเงินให้เรียกกูนายกสมาคมฟุตบอลเลยไอ้เฮีย
เออ เออ เออเรียกนายกตู่แล้วถ้าเขาออกกันให้อะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับ
แว็กนั่งดูตู่นั่งด่านะครับกลับมาแล้วปั๊ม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 ทุกสัปดาห์
ฮัลโหล นี่ฝรั่งเลยเป็นไงย้อมหัวมาเลย
เอ้ยฮัลโหลพูดไทยได้บอ
เออ พูดไทยได้สี่คำ
<laughs> เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ฮัลโหล who are you เฮ้ย how are you เฮ้ยถูกแล้ว
เออ Who are you เฮ้ย ครับผมอะไรวะเนี่ยตับไหนวะเนี่ย
วันนี้เนี่ย แม็กนั่งดูตู่นั่งด่าเนี่ยจะมีเรื่องราวที่ต้องบอกว่า
ด่าไหมวันนี้ด่าไหม
วันนี้อาจจะต้องมีด่ากันบ้างแต่ว่าไม
ต้องด่าแล้วนะเอ่อ
ใช่ด่าแบบอุตลุดด่าคืออย่างนี้ถ้าใครติดตามรายการจะรู้ว่าด่าทุกครั้งเนี่ยรายการเนี้ยทุกครั้งจะต้องมีแบบสอดแทรก
ถ้าทำ เราไม่ใช่ด่าไปเรื่อยนะเราด่าแต่ว่าเราให้คำแนะนำนะ
ใช่มีคนบอกโอ๊ยตู่แม่งรู้ทุกเรื่องเลยเฮียไม่เป็นนายกสมาคมฟุตบอลล่ะกูเป็นได้กูเป็นแล้วไอ้เฮียไม่อยาก
เออ เอออยากเป็นไหมล่ะเออเป็น
<laughs> ทุกวันนี้คนก็ด่าชิบหายแล้วชื่อตู่เนี่ยโอ้ไปเป็นนายกอีกเรียบร้อยเลย
เออ เออโอ้โหหนักเลยนะเรียบร้อยเลยเหมือนกันเป๊ะเลยนี่
เหมือนกันเป๊ะเลยไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะอ่ะประเด็นวันนี้ก็คือเรื่องของ U17 ที่เพิ่งจะแพ้เวียดนามนะครับล่าสุดก็แพ้ 3-0 นะคือโอกาสตกรอบมันคงไม่มียากแต้มแล้วก็ลูกได้เสียมันค่อนข้างจะแบเบอร์ในการเป็นอันดับ
ครับ
2 ที่ดีที่สุดในการจะเข้ารอบสุดท้ายของแชมป์เอเชียนะครับแต่ว่าการไม่แพ้เวียดนามถึง0-3มันบ่งบอกอะไรได้บ้างแม็ก
อืม ครับ อันดับแรกเลยก็ต้องยอมรับว่าในช่วงขวบปีหลังแล้วกันนะฮะทัวร์นาเมนต์ที่ไม่นับ AFF Suzuki Cup ที่เราชนะเขานะไล่ลงมา U23 U19 U16 U17 U แม่งทุก U อ่ะถ้ามี U8 U4 ก็ตั้งแต่โดนหมดอ่ะ
บอลหญิงยังลาไม่แพ้นะ
เออซีกงซีเกมอะไรเงี้ยอ่ะถ้าไม่นับแชมป์ที่มาโน่ทำได้เนี่ยหลังจากนั้นมาแทบจะทุกชุดทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามทีไรแล้วโดนเวียดนามตลอดโดยที่เราจะอ้างว่าโค้ชไม่เก่งก็ไม่ใช่เพราะที่เราโดนเนี่ยแม่งโค้ชหลากหลายมากบอลหญิงบอลเด็กบอล23บอลซีเกมโค้ชไม่เหมือนกันสักคน
ไม่เก่งทุกคนเลยว่ะ
เออนี่ไงก็หลายคนบอกโค้ชไม่เก่งมันจะไม่เก่งทุกคนเหรอวะหรือแผนไม่ใช่สุดท้ายเนี่ยมันโดนเวียดนามตบทุกชุดแล้วแพ้แบบบางชุดแพ้หลุดลุ่ยอย่าง
<laughs>
U17 นี่ก็ถือว่าสู้ไม่ได้บางชุดแพ้แบบโชคไม่ดีแต่สุดท้ายเนี่ยผลงานมันก็เป็นที่ประจักษ์ว่าเราโดนเวียดนามตบทุกชุด
รายการนี้แม่งจะเหมือนรายการทอล์กของกูอยู่คนเดียวแล้ว <laughs> เพราะว่าเวลากูพูดเนี่ยกูพูดยาวโปรดิวมันก็จะชอบแบบว่าซอยให้แต่เด้งดีที่มันซอยให้ถ้ามันไม่ซอยให้เนี่ย
เออ เออ
ถ้ากูซอยเองเนี่ยคงจะโดนเมียกระทืบ
เฮ้ยไม่ใช่คนละซอยมีเขียงไหมอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นมันซอยกัญชาแล้วถามว่าเราควรจะต้องทำยังไงอันดับแรกก่อนเลยเนี่ยเราต้องย้อนกลับมาดูว่าเรากับเขาต่างกันยังไงบ้างก่อน
อืม อา
เราต่างกันในเรื่องของการเตรียมตัวแบบชัดเจนเลยเวียดนามเนี่ยเขาไปเก็บตัวต่างประเทศเขามีเวลาในการเรียกเก็บตัวแล้วก็ไม่ต้องมีลีกไม่ต้องมีหาเหวอะไร
ครับ ชุดนี้ไปชุดนี้ไปญี่ปุ่นมาด้วยนะ
เก็บตัวญี่ปุ่น ใช่
เออ
ก็อุ่นเครื่องโน่นนี่นั่นก็มีเวลาเตรียมความพร้อมในขณะที่เราเนี่ยกว่าจะได้ทีมชุดนี้มาสะเด็ดน้ำเนี่ยก็อีกประมาณสัก2อาทิตย์ก่อนแข่งมันก็ใช้เวลาแตกต่างกันพอสมควรนะครับถามว่าเตรียมตัวแล้ว
ครับ คนละเรื่องเลยอะ
มันซ้อมนานกับซ้อมไม่นานมันต่างกันยังไงผมอยากให้นึกถึงสภาพของการเรียนหนังสือสัก ระดับมัธยมแล้วกันเด็กที่เรียนห้องเดียวกันอ่ะมันก็จะมีความรู้จักสนิทสนมรู้สไตล์รู้ว่าไอ้นี่เล่นได้รู้ว่าไอ้นี่น่าจะกวนตีนรู้ว่าไอ้นี่กระทืบกันได้ความเข้าใจในจุดนี้มันเป็นความเข้าใจแบบเดียวกันกับ
ครับ
basic ของฟุตบอลถ้าสมมติว่ากูเป็นคนได้บอลแล้วกูรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะต้องเติมแบบเนี้ยกูจ่ายแบบไม่ต้องมองได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวรู้ว่าไอ้นี่มันจะไปถึงตรงจุดนั้น
เออ สุดยอด
เพราะว่ามันความเข้าใจมันเยอะไงนึกออกป่ะคุณลองสังเกตพวกฟุตบอลต่างประเทศอ่ะบางทีอ่ะเขาจ่ายแบบที่เขาไม่ได้มองจุดว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนด้วยแต่เขาใจไปถึงจุดตกที่เพื่อนจะวิ่งไปหาเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องวิ่งไปตรงนั้นคือเขาซ้อมมานั่นเองมันมี2แบบเว้ยแบบแรกก็คือเราจะทำแบบเขาไหมเก็บตัว5เดือน
อืม ครับ อืม เรียกนักเตะมากองกันไว้แล้วอยู่กินด้วยกันเนี่ยยาวๆครับ
คนก็จะบอกว่าโอ้ยเฮียโบราณเด็กที่ไหนใครจะมาอยู่กับมึง5เดือนไอ้เฮีย
มันเก่าไปแล้วเด็กเขามีสังกัดกันหมดเออ
มันเก่าไปแล้วเด็ก เขาก็มีสังกัดกันหมดเขาก็ไปเล่นโน่นเล่นนี่มึงก็เอาตัวเก่งๆมาเล่นที่นี่สิอีกหนึ่งเวก็คือจัดลีกมึงจัดปะล่ะไอ้เหี้ย
ยูทลีก
มึงจัดหรือเปล่าลีกอะลีกแม่งเนี่ยตุลาเนี่ยต้องเริ่ม
ยูทลีกไง เลื่อนไปแล้ว
kick off แล้วเนี่ยสมมตินะเตะยูลีกเดือนพฤศจิกามึงเอาตัวทัวร์นาเมนต์เอาไปเลือกไปเล่นใช้ทัวร์นาเมนต์ไหน
อืม โอ้โหมันก็กลายเป็นโจทย์ที่แบบว่า
มึงจัดไม่ลงล็อกอะมึงจัดไม่ลงล็อกกับ AFC อะถ้ามึงจัดยูลีกตอนพฤษภามิถุนามึงได้ทีมชาติแล้วมึงเก็บตัวกรกฎาสิงหากันยาไปแข่งเฮ้ยอย่างนี้จบป่ะ
เออ อืม
พอมึงไม่ทำอะไรอย่างก็บอกไม่มีตังค์ก็ไม่มีตังค์มึงให้ทำไงอ่ะเนี่ยโรงเรียนเขาจัดทัศนศึกษาพ่อเขาเก็บตังค์คนละ50
จบเลย
บาทพ่อบอกว่าโอ้50
เออ
บาทแพงพ่อไม่มีตังค์พ่อบอกว่าโอ้พ่อไม่มีตังค์นะลูกเดือนนี้พ่อหาเงินลำบากลูกก็อดไปทัศนศึกษาไอ้เหี้ยกลายเป็นลูกก็ไม่ได้มีประสบการณ์เหมือนเพื่อนก็คล้ายๆกันปะแค่นี้
อา อืม แต่ทุกทั้งหมดทั้งมวลยูทลีกหรือเรื่องเวทีลงเล่นเรื่องเก็บตัวห่าเหวอะไรก็ตามเนี่ยปัญหาเลยครับมีเงินหรือเปล่า
มีเงินหรือเปล่าอย่างเดียวเลยสุดท้ายก็ตอบกลับมาแบบเดิม
เพราะตอนนี้ ปัญหาที่ทราบมาคือที่เราไม่มีทั้งเวลาการเก็บตัวทั้งโปรแกรมอุ่นเครื่องส่วนหนึ่งแหละโอเคเกิดจากงบประมาณมันไม่ถึงไงมันไม่มีเงินไงคือเงินเก็บตัวยังไม่มีอ่ะแล้วเงินจัดยูทลีกอ่ะมันมหาศาลกว่าการเก็บตัวนะมันจะเอาที่ไหนมา
เอาแล้วถามผมว่าเอ้ยมึงด่าอย่างเดียวเลยเหี้ยมึงออกเงินให้เขาเก็บตัวดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่สมาคมฟุตบอลนะกูออกเงินให้เรียกกูนายกสมาคมฟุตบอลเลยไอ้เหี้ย
เออ เออ เออเรียกนายกตู่แล้วถ้าเขาออกเงินให้อะมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของสมาคมที่คุณก็ต้องไปหา ถ้าคุณไม่มีงบคุณก็ต้องไปหาสปอนเซอร์หาซึ่งตรงนี้มันคือหน้าที่ของคนบริหารนะครับ
ถูก ถูก
ฉะนั้นเนี่ยคนบริหารก็ต้องรับไปเต็มๆปัญหาคือสนามไม่ดีเจ้าของสนามโดนด่าปัญหาคือแผนการเล่นไม่ดีโค้ชโดนด่าปัญหาคืองบประมาณไม่มีก็คนบริหารโดนด่า
นั่นแหละ
มันก็ต้องยอมรับสภาพว่าคุณต้องโดนด่า
ทีเนี้ยผมอยากจะบอกว่าอย่างหนึ่งเลยก็คือเราจะไปโทษเด็กโทษโค้ชได้ไม่ทั้งหมดคือเอาตรงๆโค้ชก็มีส่วนรับผิดชอบแหละกับผลงานที่เกิดขึ้นแต่ว่า
อืม ครับ อืม
มันไม่ใช่สำหรับการวางแผนในระยะยาว
ผมว่าต้องมองให้รอบด้านก่อนว่าสมาคมหรือว่าผู้บริหารนะ support โค้ชเต็มที่แล้วหรือยังก่อนจะไปโทษโค้ชนะผมยกตัวอย่างตอนที่ชุดใหญ่อะที่นิชิโนะขอนักบอลไป UAE 40 คนน่ะอันนั้นน่ะสมาคมจัดให้นะจองตั๋วเพิ่มให้อะไรให้อันนั้น support เต็มที่สุดท้ายผลงานไม่ดีอ่ะอันนั้นเราโทษนิชิโนะได้เราโทษโค้ชได้ถ้ามัน support เต็มที่แล้วแต่ว่าเชฟไม่ดีอันนั้นด่าเชฟได้แต่ก็ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าวัตถุดิบที่มาหรือเจ้าของร้านอ่ะ support เชฟดีขนาดไหน เขาขออะไรเพิ่มไหมเขาขอเวลาเก็บตัว2 week คุณให้เขา3 วันเขาขอเวลาเก็บตัวเดือนนึงคุณให้เขาอาทิตย์เดียว อย่างนั้นน่ะมันจะแล้วมาทั้งโทษโค้ชเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ถูกนักนะ
ใช่แล้วใครอยากทำงานด้วยทำไม่ดีก็โทษโค้ชโค้ชก็สิผายซวยตายห่าเด็กๆน้องๆเป็นอนาคตของทีมชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ สุดยอด
ตำหนิได้แต่อย่าไปด่ามันเยอะนะครับน้องมันก็มีหัวจิตหัวใจแล้วมันเด็ก16 จากที่จะมั่นใจกลายเป็นโดนพวกมึงด่าเสียหมาหมดนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติทุกชุดนะครับผมมั่นใจว่าตัวผม
เออ ครับ เออ
support พร้อมๆ support กับทุกๆคนที่เสียสละตัวเองแล้วก็ไม่ดีก็
อืม
ว่ากันเป็นทัวร์นาเมนต์ไปเราไม่ได้บอกว่าห้ามตำหนินะแต่ว่าตำหนิต้องมีขอบเขตไม่ใช่ว่าเฮียโค้ชกะไอเด็กคนนี้แม่งจับบอลยังไม่ดีเลยเด็กแถวบ้านกูจับบอลดีกว่า
เออ เออ
มันไม่ใช่ไง
ด่าได้แต่เชียร์ด้วยแล้วกัน
เย่ดาวินนูเยสยิงเว้ยสัตว์เอ้ยแม่งยิงลูกที่ 2ไอ้สัตว์โคตรดีใจเฮียฮาแลนด์ยิงไป14เลยไอ้สัตว์ไอ้เฮียเอ้ยแม่งคนเล่นลีกเดียวกันไหมเนี่ยเฮีย
เออ สุดยอด
<laughs> เหมือนกันเรา
เออ
นูเยสยังไงเราก็เชียร์เพราะฉะนั้นทีมชาติไทยยังไงเราก็เชียร์เหมือนเดิมครับผมโอเควันนี้แม็กซ์นั่งดูตู่นั่งด่าพอก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ใน
เออ
week หน้านะครับขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้ง
ครับผม
บอลเต็มแม็กซ์ที่ยอดดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ยอดดูคลิปรายการก็ต้องบอกว่าดูเยอะขึ้นนะเป็นหลักพันละเริ่มหลักพันละ
มาก เออ ดีขึ้นเรื่อยๆเออ
แล้วก็อย่าลืม
ครับ
Subscribe ช่องนี้นะครับถึงคุณจะชอบดูและไม่ชอบ Subscribe หรือไม่ชอบขี้หน้าผม
มันคลิกเดียวเอง Subscribe กดให้หน่อยเถอะ
ใช่นะวันนี้ลาไปก่อนเลยเจอกันใหม่สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ